สวัสดีทุกคนเมื่อน,นีนละีน่าก็สิมาแชร์แล้วก็บแบ่งปันแอปแอปหนึ่งนะที่ว่าเออลีนะ่าใช้ดีแบบมันสามารถสวยคำนวณ่ายรับรายจ่ายเนาะหรือว่าเป็นแม่ค้าเศร้าขายแบบสีเนาะเอออยากคู้งว่าต้นทุนเท่าไหร่แบบสนะีเนาะแล้วเข้าสิได้กำไรเท่าไหร่แบบนี้นะอ่าเข้าสิเป็นโหลดกันเลยเนาะเข้าอยู่นีเลยเนาะแอปส o ตรเนาะอแอปตัวนี้มีสื่อว่า Google Sheet เนะอืม เขียนผิดละตัวนี้ละอืมแบตดกระสีเบิดแล้วเนาะตัวนี้แมนหน้าหน้าต่างหน้าตาของแอปเนาะนี่ Google s h e e t เนาก็คลิกกดเข้าไปเลยเนาะแอปอันนี้เราต้องได้อ่าลงทะเบียน Gmail ก่อนเนาะก็คืออันนี้เนาะลีนาจะลงทะเบียนไว้แล้วเนาะอ่าเ้ามาเริ่มสสั่งสร้างไฟล์ทำอิดเลย สมมุติว่าสิเหตุบัญชีไายรับราย์จ่ายเออเอาบัญชีอันนี้เอาเ้อเป็นแม่ค้าเลยเนาะเอาเป็นแม่ค้าก็ต้องมีบัญชีกําไลอ่ากดเลยคลิกสร้างอะหน้าตามมันก็ี้เป็นต,ตารางแบบนี้เนาะมันสิเป็นเซลเป็นซองเป็นซองแบบนี้ให้นี่เลยนี่นมันคือเบลเล่นนะนี่เนาะคลิกใส่ห้องที่หนึ่ง ห้องที่หนึ่งเขาจะเขียนแบบใดก็ได้เนะหรือว่าสิเขียนต่ำลีน่าก็ได้เด้ออ่าลีน่าสิเขียนว่าวันเดือนปีต่อมาแมนเขียนเัวอนะักต้นทื่นห้องต่อมาแมนขายห้องต่อมาแมนกล่ำไรอ่าประมาณนี้เนาะดีนี่ประมาณนี้ลีน่าสีใส่สมมุติวันนี้ซออะเนาะอ่ะ วันที่หกเตือนเจสองศูนย์สองศูนย์ต้นทุนคือลีนาขายแซมพูนางฟ้าเนาะสมมุิเปิดบินหาสุดหนึ่งพันกับสาหาบาทมันจะตกยูก,กล่องละสองร้อยห้าบาทประมาณนี้เนะาะอ่าขายแมนราคาขายแมนสองร้อยเก้าเก้าสิบบาทอ่าบัตรนี้เขาอ,อยากหัวกลไรไล่ใดๆใดนี่เลยเนาะทามากด เปิ่งดีๆเด้อเลยนะสีบอ,อกสูตรแล้วนี่เนาะเหามากดเท่าก,กับอยู่นี่แล้วก็คลิกใส่้อห้องนี่วันนี้มาลบคลิกลบลกดตัวลบนี่เนาะแล้วก็มาคลิกใส่้อห้องนี่อ่ะวันนี้แค่ได้ไหนึ่ตัววันนี้เราก็มากดตัวนี้เนาะนี่ enter นี่เนาะเราจะได้กำไรอยู่กล่องละ85บาทน,นี่เลยเนาะแบบโคตรง่ายโคตรสบายเลยอ่ะสมมุติว่ามื้อต่อมากะขายได้ ก็เขียน2 0งศเหมือนเดิมเนาะเขาใไซส,สูตรคือเก่าเนาะนี่ก็คลิกเท่ากับอันนี้ลบขาย enter นี่เลยเนาะมันกรสิได้อยู่สอหาบาทเนาะเห็นบอดีเห็นบอเห็นบอ,เ,นบอเป็นจังใดแบบเออคักบอกคักแบบเข้าใจหรือบอกเข้าใจกับแบบคอมเมนต์บอกลีนาใดเดร้อแบบ ีนาจะแบบเออมาปอบปรุงให้หรือว่าเื่อนหน้าลีนาอาจจะมีแอปดีๆมาแนะนำให้อีกกะไ้เนาะถ้าติดตามอยู่หน้าเฟซบุ๊กลีนาได้เด้อเมื่อนี้สิได้คอโตก็ละไปละบ๊ายบายหวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์กับทุกคนเด้อ